สถิติมันฟ้องพรพรรณเปิดใจหลังสร้างสถิติเซตสำเร็จ หนึ่งพัน ครั้งในลีกเกาหลี วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบ ห้า ซึ่ง ไอ บี เค อันโทสของชมพู่ พรพรรณเกิดปราดเอาชนะไฮพาดของโมเมธนัชชาสุขสดไปแบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด เก็บ สาม คะแนนเต็ม เกมนี้พรพรรณเกิดปราดสร้างสถิติเป็นผู้เล่นคนที่ ยี่สิบแปด ในประวัติศาสตร์ที่เซตสำเร็จ หนึ่งพัน ครั้ง โดยหลังจบเกมเธอเซตสำเร็จ หนึ่งพันสามสิบสาม ครั้งจากความพยายามทั้งหมด สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า ครั้งคิดเป็น สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เธอยังทำแต้มได้ ห้าสิบเจ็ด คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบหก นัด ล่าสุดพรพรรณได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังสร้างสถิติเซตสำเร็จ หนึ่งพัน ครั้งโดยระบุว่าเอาจริงๆนะไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ถึง หนึ่งพัน นะแค่รู้สึกว่าวันนี้แซวพโยซึงจูไปว่าครั้งที่แล้วขุดได้ สามพัน นี่ สำหรับ ไอ บี เค อันโทสของชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมีคิวเปิดบ้านพบกวางจูเปปเปอร์ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา